สวัสดีค่ะ บ้านผักคูคูนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเพาะ บ่มเป็นวิธีบ่มเมล็ดให้กับ ทุกคนได้รู้นะว่า เรามีวิธีการเพาะยังไง อันดับแรกนะคะ เราจะ ปูด้วยทิชชู่ก่อน ปูกล่องเอากล่องพลาสติกมา1ใบนะคะ ที่มีฝาปิดได้นะ แล้วก็พรมน้ำ ให้ชุ่มแต่ไม่แฉะนะคะ อย่างบางคนบ้านบางคนไม่มีฟอกกี้เนี่ย ก็สามารถเอาน้ำเนี่ยใส่เข้าไปนี้ได้ก่อน แล้วก็เทน้ำออกมา มันจะชื้นๆนะคะ จากนั้นเนี่ย เราก็จะเลือกเมล็ดพันธุ์ ที่เราต้องการเพาะ Red Oak Green Oak ผักกาดหอมอิตาลี Red Coral หรือ อะไรก็ได้ตามที่เราอยากจะเพาะนะจ๊ะ แล้วก็ทีนี้ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยเราก็จะระวังนิดนึง Green Oak เราก็จะเพาะ ลดจำนวนลงมาหน่อย เพราะว่าจะค่อนข้างโตช้านะคะ โอเค แล้วก็วิธีการเรียงเมล็ดนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนะ จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจด เดี๋ยวนะอันนี้กล่องหนึ่งที่เสร็จแล้ว อันนี้จะมี Green Oak กับ Red Oak นะคะ ที่เราเรียงประมาณนี้เนี่ย เพื่อเวลาเขา รากงอกออกมา เราจะได้ รากเขาจะได้ไม่พันกัน เราจะได้หยิบออกมาปักฟองน้ำได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นการเช็คอัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์เราด้วยว่า ดีไหม นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะปิดฝาแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น1คืน วันพรุ่งนี้ถัดมา เปิดฝาออกมา ฟอกกี้น้ำ หรือก็จับดู ทิชชู่นิดนึง ไม่ให้เขาแห้งนะคะ ถ้าแห้งก็เหมือนเดิม ก็ฟอกกี้ให้ชื้นๆ ปิดฝาแล้วก็เก็บเข้าที่มืดนะคะ อีก1คืน โอเค